สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมปันนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเบสบอลนะครับ ถ้าหากใครอยากเล่นก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็เริ่มแล้วครับ โอ้โห กว่าจะได้เล่นเบสบอลนี่ผมหาแทบพลิกแผ่นดินเลยนะครับ อือหือ โอเค ผมบอกเลยผมอัดสามครั้ง แล้วแต่ยังไม่ได้ลงสักที เพราะหลุดทุกครั้ง กำไหมล่ะครับ ได้ของอย่างนี้นะครับดู โอ้โห มันก็กวนตีนเกิน วิ่งออกมาเองเฉย
โล ครับ อ่าก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่าชาวบ้านโนนค้ออ่าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อ่าสำหรับอ่าช่วงแรกนี้ที่พี่น้องเด้อ อ่าซึ่งกับผมก็ได้ขออนุญาตจากอ่าคุณพ่อผู้ใหญ่ อ่าคนที่สามของเฮานะครับ อ่าได้มาประชาสัมพันธ์ อ่าแจ้งข่าวดีนะครับแจ้งข่าวดี อ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบ้านหนองค้อของเฮา
pickaxe ครับ อันนี้ถ้าหากมีเสียงประกาศก็อย่าไปตกใจนะครับ
อ่าได้รับทราบกันนะครับ อากับพี่น้องตั้งใจฟังรายละเอียดจักหน่อย
เพราะเขามาประกาศนะครับ
นะครับ อาเพียงด้วยทางบริษัทอ่าเจริญสุขฟาร์มนะครับอ่าซึ่งเป็นฟาร์มพ่อพันธุ์ลูกไก่นะครับ อ่าเป็นไก่ตัวเมียพันธุ์ไข่เจดีที่พี่น้องเด้อ อ่าซึ่งเป็นพันธุ์วอเตอร์แลนด์ตัวสีแดงสีน้ำมันนะครับ
โอเคครับโชคดีไม่หลุดเหมือน ทุกครั้งนะครับ โอ้โห
อ่าอาจากนั้นเราทางฟาร์มเจริญสุขฟาร์มนะครับ
เกือบไปนะครับเนี่ย ผมก็เสียวหลุดเหมือนเดิมนะครับ
อ่าคนใดมีโอกาสอ่ามาเปิดจะทำการขยายสาขาใหม่
โอเค งานนี้ไปเอาทองก่อนเลยครับ
นะครับ ครับก็อยู่ที่อำเภอเมือง
เออไปเอาทองหรือจะไปตีเตียงดีครับ
จังหวัดยะโสธรของเฮาที่พี่น้องเด้อ อ่าที่จะมาเปิดใหม่
เดี๋ยวเขาก็ต่อมาทางพวกเรานะครับ
อ่าเป็นสาขาที่สองนะครับ
เราไปเอาทองครับ โอเค ระวังบล็อกด้วยครับ เพราะผมเน็ตผมกากครับ
ครับจากนั้นแล้วทางฟาร์ม
มันก็เลยบล็อกชอบหายครับ
เจริญสุขฟาร์มนะครับอ่าเพิ่นก็มีความยินดีนะครับ
ผมก็เลยค่อยๆไปเอาครับ
อ่าเพิ่นก็เลยได้นำลูกไก่
โอเค
อ่าพันธุ์ไข่นะครับ
โอเค
อ่าเพราะว่าพันธุ์วอเตอร์แลนด์ตัวสีแดงสีน้ำหมากนะครับ
ได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับโอ้โห
อ่าได้นำออกมาโปรโมทหรือว่ามานำร่องนะครับอ่าฉลองให้กับฟาร์มเพิ่นเปิดใหม่นะครับ
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอเคยังได้อยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่
ครับซึ่งทางฟาร์มเพิ่นได้แจกให้พี่น้องเลี้ยงฟรีเด้อพี่น้องเด้อแจกให้เลี้ยงฟรี
โอ้โหเลยไกลมากเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ไปต่อครับไปต่อเรื่อยๆครับ
อ่าบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายกันนะครับ
โอเคครับ
อ่า ครับทางฟาร์มเพิ่นได้แจกให้พี่น้องครัวเรือนละสิบโตนะครับ
โอเค เกือบถึงแล้วครับ
อ่าครัวเรือนละสิบโตเป็นอย่างต่ำขึ้นไปที่พี่น้องเด้อ
โอเคครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ
อ่าจนฮอดร้อยโตสองร้อยโต
อย่าหยุดครับจนกว่าบล็อกจะหมด
นะครับ อ่านี่ก็ขึ้นอยู่กับกำลัง
บล็อกหมดนี้ผมต้องรีบกลับแรกนะครับ
อ่าความสามารถของพี่น้องที่เลี้ยงกันได้นะครับอ่าถ้าให้พี่น้องนำภาชนะนี่พี่น้องเด้อ
โอเค อ้าวทำไมไม่มีคนคุมเตียงแล้วครับงานนี้
ให้พี่น้องออกมารับแจกกันได้
โอ้ตกครับโอ้โหเสียดายมาก
อายุที่ศาลากลางบ้านศาลาประชาคม
ของแม่งยิเคครับ
อ่าคนที่สามของเฮานะครับ
นะครับมีคนต่อมาครับรีบปิก
อ่า ครับซึ่งทางฟาร์มคนนี้ก็ได้นำลูกไก่มาพร้อมแล้วนะครับอ่าผู้ออกมาก่อน
ได้ pickaxe เลยดีกว่าครับ ได้ pickaxe ก่อนนะครับ
อ่าคนก็จะแจกให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
pickaxe ครับออกมา
อ่าออกมาซ่าอาจจะบ่ได้นะครับ
เตรียมตบแม่งเลยครับ
ครับซึ่งทางฟาร์มบริษัทเวลาทำการแจกอยู่กับพี่น้องก็ยี่สิบนาที
มามามา มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
นะครับแต่ว่าสามสิบนาทีเท่านั้นนี่พี่น้องเด้อ
โอ้โห ต่อขึ้นไปแล้ว
อ่าก็ให้พี่น้องนำกระบงกระต้าออกมาใส่ออกพร้อม
โอโอ้โห ไอหมอนี่มันก็เฝ้าฐานอย่างเดียวครับ
นะครับ อ่าเพราะว่าทางฟาร์มคนเก่าบ่มีเราใส่ให้
มันไม่หาแลกบล็อกมาปิดเลยครับ
นะครับ อ่าให้ออกมารับได้เลยนะครับ
ครับแลกบล็อกแป๊บครับ
ครับแต่ว่าการเลี้ยงไก่พันธุ์ไก่ในช่วงนี้นะพี่น้อง
โอเค แลกครับ โอเค ปิดเตียงแป๊บครับ
อ่า ถ้าหากพี่น้องอ่าบ้านโนนคอของเขา
บล็อกปิดเตียงครับ
อยากจะเลี้ยงให้มันได้ผลดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็ต้องมียากำกับยาดูแลอ่าลูกไก่ที่พ่อนะครับอ่าเพราะว่าไก่ก็ตัวน้อยอยู่นะครับ
เตียงมันเละครับ เอาละครับ มันเล่นเตียงเราแล้วครับ โอเคมันยังปิดอยู่ครับ โอเครีไปครับ โอเคแลกบล็อกก่อนครับ
อ่าทางฟาร์มคนก็ได้เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
แลกบล็อกมาเลยบล็อกมาเลย
ญาติพี่น้องเอาไปแล้วเลี้ยงบ่ใหญ่ไข่บ่ดี
โอเค
อ่าไก่บ่ดกบ่ทนเท่าที่ควร
ปั๊บ
นะครับ อ่าซึ่งทางฟาร์มคนก็เลยได้จัดสรรหาตัวยามาพร้อมพี่น้องเด้อ
ปั๊บ
อ่า
โอเคครับโอเคครับ
ครับซึ่งยาตัวนี้มันจะคุ้มกันได้ตลอดที่พี่น้องเด้ออ่าจนว่าไก่ใหญ่ไก่ออกไข่นะครับ
มาดิครับมาดิครับผมตบคุณตกแน่
ครับซึ่งยาตัวนี้ทางฟาร์มคนนี้แจกไข่บ่ได้คือลูกไก่นะครับอ่าซึ่งทางฟาร์มคนก็ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องอ่าหมู่สามของเขาเพราะว่าบ้านโนนคอของเขาได้พี่น้องเด้ออ่าลูกพวกเรียนตัวทุกท่านนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโดดตกไปเองครับ ตอนนี้ผมก็แลกบล็อกรีบปิดเตียงเลยครับ ในช่วงเวลานี้ก็รีบปิดเตียงครับ
พี่น้องช่วยซื้อกันเองนะครับเพราะว่าช่วยเหลือกันเองนี่พี่น้องเด้อ
โอเค
ในด้านค่ายา
โอเคครับ ครบแล้วครับ
นะครับ ชุดหนึ่งก็แค่ห้าสิบบาทนะครับแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนี่พี่น้องเด้อ
โอ้โห ยังไม่ครบครับ แลกบล็อกมาอีกครับ
ซึ่งทางฟาร์มคนก็แจกลูกไก่ตัวเมียพันไข่
โอเคครับนี่ครับสุดท้ายครับ
ให้กับพี่น้องฟรีนะครับ สิบโต ต่อยาชุดหนึ่งห้าสิบบาทนี่พี่น้องเด้อ
เราจะไปขุดเตียงเขานะครับงานนี้
ถ้าพี่น้องเอาสองชุดสามชุดก็ได้นี่พี่น้องแต่ว่าพี่น้องที่ได้เป็นสิบชุดก็ได้นี่พี่น้องเด้อ
ต่อบล็อกเลยครับปั๊บปั๊บ โอเคครับ
เอ่อนี่ก็ขึ้นอยู่กับกำลังความสามารถของพี่น้องที่เลี้ยงกันได้นะครับอ่าเอามาพี่น้องนำกระบงกระตาออกมาใส่เอาที่พี่น้องเด้อ
ตบครับ เขาร่วงเปล่าครับไม่ร่วงครับ ไม่ร่วงใช่ไหมครับ
อ่าเพราะว่าฟาร์มคนก็ได้นำลูกไก่มาพร้อมแล้วนะครับอ่าอยู่ที่ศาลากลางบ้านศาลาประชาคม
อันนี้ก็ป้องกันฐานอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ป้องกันฐานครับ
อ่าหมู่สามของเขานะครับ
ตบดีครับ ตบตบตบ
อ่าเพราะว่าทางฟาร์มคนใช้เวลากระทำการแจกกับจุดนี้จุดเดียวนะครับ อ่าครับซึ่งการแจกในครั้งนี้เขาไม่ได้ลงไล่ชื่อไล่เสียงนี้พี่น้องเด้อ
นะครับสีแดงกำลัง โดนบุกสีเขาก็โดนบุกครับ
อ่าคือแจกแล้วแจกเลยนะครับ
ตอนนี้ผมแลก pickaxe รีบไปเลยครับ
อ่าลูกไก่ใหญ่ไข่เกิดมาก็เป็นของพี่น้องหมดทุกโต
โอเค pickaxe มาแล้วครับ
นะครับอ่าฟาร์มคนนี้ไม่ได้เก็บขึ้นเลยพี่น้องเด้อ
โอ้โหมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มันมามือเปล่าครับโอ้โห
ว่าไม่ได้มาเก็บเงินเก็บทองกับพี่กับน้องอีกนะครับ
อันนี้ตบผมปิวตกแล้วครับ
อ่าเอาก็ซึ่งเป็นโอกาสดีของพี่น้องบ้านโนนคอของเฮาที่พี่น้องเด้อ
ผม spawn ใหม่ก็ได้ครับ มันลืมไป นี่ตบไปครับ ตบไปตบไป
อ่าสำหรับอ่าช่วงแรกนี้นะครับอ่ามาก่อนคนแจกให้ก่อน
โอ้โหแตกแล้วครับ
อ่ามาจ้าอาจจะบ่ได้นะครับ
ผมกลัว ผมกลัวเตียงผมแตกมากเลยครับ
ครับซึ่งลูกไก่นี่ก็เหลือบ่หลายที่พี่น้องอ่าลูกไก่นี่ก็เหลือบ่หลายนะครับอ่า
ตบตบให้ตายครับเตียงแตกแล้วครับ ตบมันให้ตายครับ
ออกมาตาอาจจะบ่ได้ที่พี่น้องเด้อ
โอ้โหงานนี้ งานนี้เละครับ
อ่า ครับซึ่งทางฟาร์มคนก็มีเวลาแค่สามสิบนาทีนะครับ
โอ้โห fail ครับโอ้โห งานนี้ตายแล้วครับ
อ่าสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับอ่าพี่น้องว่ากันจะน้อยนะครับ
ชิบหาย fail ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
อ่ากับพี่น้องเอากระบงกระเต้าออกมาใส่ออกความพี่น้องเด้อ
กด subscribe นะครับ
อ่าเพราะว่าทางฟาร์มคนเขาก็มีแนวใช้ให้นะครับ
และกดติดตามถ้าหากจะให้เพื่อนดู ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ
อ่า ความสุดท้ายทางฟาร์มจะเริ่มสุขความนะครับ
ถ้าหากอยากได้เซิร์ฟไอ
อ่าก็ขอขอบคุณ
พีแอล พีเซิร์ฟเบสบอลนะครับ
คุณพ่อผู้ใหญ่ นะครับ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ความอนุเคราะห์ทางฟาร์มจะเริ่มสุขความนะครับ